ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านทรายทองครับตำบลโนนสมบูรณ์ครับ วันนี้เราจะไปดูผู้ที่ฉีดวัคซีนนะครับซิโนแวคเข็มหนึ่งแล้วก็แอสตราครับ เดินได้นะครับหลังจากที่ป่วยมานานนะครับ รักษาหลายปีครับ ปีสองปี หลังจากที่ฉีดแล้วก็เดินได้ เอ๊ะ
บึงกาฬบ้านอ้ายเคยมาไปน้อลาคนงาม
จริงหรือเปล่า เราไปดูกันเลยครับ
สุดแดนสยาม เมืองน้ำดำน้ำว่าบึงกาฬอ้ายขอเชิญชวนให้มาเที่ยวมวนมวนนำกัน เพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ให้มันมั่นแก่นเหนียวแน่นแสนปี บึงกาฬ
ว่าเป็นหยัง ดีอยู่จ้ะ <laughs> ปวดขากะเศร้าแล้วตะกี้โอ้ยสู้นบ่ได้หัวเข่านี่ทั้งสองเลยพอไปฉีดวัคซีนมาแล้วมันก็เศร้าจังซี่นะ แต่ก่อนนั่งรถเข็น นั่งรถเข็นเดี๋ยวนี้บ่ได้นั่งดอกไปเองมาเองย่างออกกำลังกายอ้อมเฮือนมื้อละสามรอบสี่รอบพุ่นละกรุงเทพกะ มันเป็นสองปีกว่าพุ่นบ่ดีล่ะถือว่าดีอยู่จ้ะฉีดยาวัคซีนนี่มันกะ ก็แล้วแต่คนเนาะบางทีสิวางเลยว่าดีเฮาก็ว่าดี แม่นได้นี่ฉีดยานี่ก็ถือว่าดีอยู่คุกเข่าบ่ได้นั่งตะคุดธรรมาสเขาไหว้พระไหว้หยังหั่นนะ บัดนี้ก็ย่างได้ตานี่ก็ย่างได้เลยนี่ ก็เงือแต่ตานี่ล่ะเป็น ผู้ย่ายนี่ยังว่าไปได้กุนๆแต่ใดว่าเป็นหยังจ้ะฉีดกับใครแค่เข็มมือนึงละมือสองก็เศร้าไปจังซี่นะ
ของไทยบึงกาฬที่ผูกพันกันมานานนม อยากให้คนงามแวะมายามมาเยี่ยมมาชม ดินแดนแห่งความรื่นรม
ขานี่ก็ปวด มาฉีดยาเข็มแรกกันก็ได้ยู่รถไป
ไปนั่งรถอยู่
นั่งรถยู่ไป
ตอนไปฉีดวัคซีนเห็นบ่ครับ
ครับ
อืมหลังฉีดวัคซีนไปแล้วโดนมาได้มันมันดีขึ้นครับ
ห่วยบ่พอเดือนนี้ย่างได้เนาะพ่อ
มันก็ฉีดมาแล้วก็มันก็อ่อนขึ้นรถ
เข็มสอง เข็มสองย่างได้เนาะ นี่รถเข็นมันก็มีประจำเนาะแต่เก่า <laughs> ขายเอารถเข็นนั่นเนี่ย
อืม บัดนี้อั่นแต่แต่แต่ก่อนนั้นไปมาด้วยรถเข็นโดนมาได้ครับ
ว่าได้ไปมารถเข็นเพียงแต่บัดสิขึ้นรถ
อ๋อต้องใช้รถเข็นไป
ใส่รถเข็นออกจากบ้านไปขึ้นรถ
อ๋อ
ขึ้นรถแล้วก็ รถเข็นลงไปเขาโรงพยาบาล
ย่างบ่ได้ดอกในเฮียนกับ
อ๋อ ตอนตอนอยู่บ้านก็ยังบ่ได้บ่ครับนอนอยู่เตียงตลอดบ่
นอนอยู่เตียงตลอดก็ออกมานั่งก็นั่งได้แค่ ก็ลูกโจมมาได้บัดนี้
อืมเป็นจังซี่มาโดนแล้วบ่ครับจักปี
มานั่ง โอ้ย สองปีนี่ละ
อ๋อ
ครับดีขึ้น
อืม
แต่ก่อนมันลุกไม่ได้เลย
พ่อใหญ่คิดว่าเกิดจากอิหยังกันแน่ครับในความรู้สึกพ่อ
แต่ความคิดของผมนี่ก้นกระแทกแล้วมันก็เก็บไปเลย ก้นกระแทกของน้ำแล้วก็ ก็ลำบากแต่แล้วเก็บ
อันที่หายนี่คิดว่าเกิดจากหยังครับ ที่หายจาก
ที่หายนี่ ก็ฉีดวัคซีนนี่แหล้วมันลุกได้
ยาหยังค้านปวดว่าสั่นว่าเศร้าสิเศร้าก็ฉีดวัคซีน
ย่างได้
แต่ก่อนเคยไปรักษาใช่บ่ครับ
ก็อยู่กรุงเทพไปแหละครับเขาโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม ดีขึ้นบ่ครับ
ก็บ่ดีขึ้นก็ได้มาพี่แล้ว
แปลว่าอานิสงส์ที่ย่างได้คือเพราะว่าเพราะว่าเกิดจาก
เกิดจากฉีดยานี่แหละครับที่ย่างได้
อื
ย่างได้แข็ง
ม ครับผมฉีดวัคซีนหยังครับ ซื้อวัคซีนหยัง
วัคซีนฉีดที่แรกก็อันใดก็บ่รู้จักหรอกครับ
อืม
มีเข็มแรกเข็มสองเข็มสองนี่บ่ได้ขี่รถเด้
อืมย่างไปฉีด
ย่างเลย
อ๋อ แปลว่าฉีดสองเข็มแล้วเนาะ
ครับ
เข็มสองเป็นวัคซีนหยังครับ
นี่หยังของโควัคซีโนแวคนะ
ฮู้ฮู้บ่ อ่าแอสตรา
มันสองอย่าง
อ๋อ ที่แรกแอสซิโนแวคเนาะ
ผมก็บ่จื่อแล้ว
ต่อมาเป็นแอสตราครับผม แต่ก่อนยืนไม่เลยป่ะครับ
บ่บ่แล้วยืนบ่ได้เลย ยืนก็ได้จับสู้
อืม
สวัสดีครับ ผมจันดาชาติภักดีนะครับกำนันตำบลโนนสมบูรณ์นะครับซึ่งดูแลพื้นที่ หมู่ สิบสามบ้านทรายทองนะครับ ซึ่งก็มี เขตนะครับพอ
พูน
ทองพูนศิรวัฒน์นะครับ บ้านทรายทองนะครับเพิ่น
เอ้ยตะกี้กระจูงลูกจูงนั่งในเฮียนเฮียนเหี่ยวในฮีดนี่แล้ว
ได้ มีอาการป่วย นะครับจาก ไปรับวัคซีนมาแล้วครับครบสองเข็มปัจจุบันนะครับ พอทองพูนศิรวัฒน์นะครับเพิ่นก็ ไปได้มาได้อย่างคล่อง เป็นผลพ่วงจากการฉีดวัคซีนนะครับทำให้เพิ่นได้หายจากอาการขาแข้งขา เมื่อยล้าบ่มีกำลังหลังจากได้รับวัคซีนแล้ว
นั่งแล้ว
ย่างได้
ทองพูนศรีดาวัฒน์
เก่งเก่ง